SAMCOKE RADIO
อันนี้จากประสบการณ์จริงนะครับเดี๋ยวจะให้เคนเป็นคนถาม
ตอบมา
อ่ะมีเคนถามเร็ว
เหตุการณ์กำลังเกิดขึ้นแบบเรียลไทม์ เร็วๆรีบถามเดี๋ยวกินมันออก
อ๋อเหรอ
เออ
ถามว่าตอนเนี้ยขี้แตกอยู่เลยอยากรู้ว่า
เอออ่านแล้วอ่านอยู่
สรุปขี้แตกเนี่ยควรกินยาฆ่าเชื้อควรกินยาลดถ่ายหรือถ่ายไปให้เต็มที่หรือกินถ่านหรืออะไรยังไง คุณหมอคะพอรู้ไหมครับ
ขี้แตกก็ไปขี้ก่อนดิ
คุณหมอ
ก็เอาไปขี้เสร็จแล้วเนี่ยกลับมาอัดต่อเนี่ย
โอเคหลังจากเคนขี้เสร็จแล้วคืออันนี้คือตอนที่เราอัดอะเคนขี้จริงๆ
จริงๆต้องบอกว่าไง
คือมัน
เดี๋ยว
ไม่รู้ไหมเพราะว่า
คุณผู้ฟังนี่จะต้องมาบ่นเราแน่เลยว่าเนี่ยเราอะไรกลับมาวนเรื่องขี้แล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่มันเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะเจอบ่อยโดยเฉพาะเนี่ยหน้าร้อนแล้วเนี่ย
เออ
มันถามสั้นๆได้ไงเออ
ใช่ใช่
ไม่น่าร้อนหรอนี่ฝนตกตลอดเวลาเนี่ย
เอาหน้าเดี๋ยวฝนคุณผู้ฟังเขาฟังก็ร้อนแล้ว อ่ะยังไงครับ
ไม่รู้มันขึ้นอยู่กับสาเหตุอาการป่ะ
อืม
จะว่าอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าคือ
มันมีเกณฑ์พิจารณายังไงบ้างไหมคืออย่างเคนเนี่ย มันบ่นขี้แตกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เจอแล้วเจอคาร์บอนแล้ว
มันก็ต้องประเมินก่อนว่าคือต้องประเมินตัวเองก่อนนะว่าอันนี้กรณีที่มันเป็นยารักษายาสามัญประจำบ้านนะเนาะ
อืม
มันก็ต้องประเมินตัวเองก่อนว่า สาเหตุที่ทำให้ตัวเองเกิดอะมันเกิดจากอะไร
อ่า
ซึ่งยาแต่ละตัวมันก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน
อืม
มันมียาที่เป็นยาฆ่าเชื้อยาหยุดถ่าย
อืม
สารดูดซับสารพิษ อืม
น้ำเกลือแร่
ซึ่งแต่ละตัวก็มี
นี้
แล้วเออน้ำเกลือแร่ใช่
อืม
ก็เอาหลักๆก่อนคือเวลาท้องเสียเนี่ยที่แน่ๆคือมันเสียน้ำแน่นอน ก็คือเสียออกไปทางอุจจาระเนี่ยแหละซะส่วนใหญ่บางคนอ้วกด้วยถ้ามีแบบพวกอาหารเป็นพิษหรืออะไรเนี่ย ก็เสียทั้งบนทั้งล่างใช่ป่ะ ดังนั้นคือสิ่งสำคัญเนี่ยต้องพยายามอย่าให้ขาดน้ำคือถ้าหากว่าถ่ายอย่างเดียวไม่ได้อาเจียน ไม่อะไรมากก็พยายามทดแทนน้ำที่เสียไปด้วยน้ำเกลือแร่นะครับน้ำเกลือแร่ ORS ประมาณนั้นก่อน
จำเป็นไหมต้องเป็นเกลือแร่ครับหรือว่าน้ำธรรมดาได้
จะให้ดีคือควร จำเป็นต้องเป็นน้ำเกลือแร่เพราะว่าสิ่งที่เสียไปมันไม่ได้มีแต่น้ำอย่างเดียว มันจะมี
อ๋อ
แต่น้ำแล้วก็เกลือแร่
กินน้ำเกลือได้ไหมครับ
ไม่อร่อย
สปอนเซอร์สปอนเซอร์เครื่องดื่มเกลือแร่เออ
กินน้ำ เกลือก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
อ้าวเหรอ
ก็
คือ ถ้าไม่อร่อยแสดงว่ามันได้สิ
ก็คงได้ <laughs> แต่
เคยได้ยินมาว่า
มันจะคลื่นไส้ไหมไม่อร่อยเนี่ย <laughs> จะอ้วก
เคยเออแต่จริงๆเคยได้ยินมาว่าเขาบอกว่าน้ำเครื่องดื่มเกลือแร่สำหรับออกกำลังกายกับ ผงเกลือแร่สำหรับคนท้องเสียเนี่ย สมดุลของเกลือแร่ก็แตกต่างกันจริงไหมครับ
อ๋อ
แตกต่างกันแตกต่างกัน
ใช่ต่างกันต่างกัน
เพราะว่าสิ่งที่เราเสียไปขณะที่ท้องเสียเนี่ยถ่ายเหลวเนี่ยสิ่งที่เสียไปมันเราเรียกว่าเป็น isotonic คือความเข้มข้นมันใกล้ๆเคียงกับในเลือดหรือว่าเป็น ปริมาณเกลือแร่เนี่ยมันจะใกล้ๆกับน้ำเกลือ normal ประมาณ 2.9% ประมาณ
อ๋อ
แล้วก็
อ๋
ก็คือกิน ORS
แล้วก็อีกส่วน
อ
กิน ORS ดีกว่า
หนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า
ในขณะที่
อ่าโทษโทษโทษครับลุงไรโทษครับ
อ๋อในขณะที่เวลาที่ออกกำลังกายแล้วเสียเหงื่อเนี่ยเหงื่อมันเป็น hypotonic ก็คือความเข้มข้นของน้ำต่อเกลือแร่เนี่ยน้ำมันเยอะกว่า
อ๋อผมเดาได้ไหมครับว่าไอท้องเสียหรืออะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ร่างกายไม่ได้ตั้งใจจะขับออกไป แต่มันเป็นกลไกผิดปกติมันก็เลยเอ้ยเหมือนของที่มันควรจะอยู่ในร่างกายมันก็ระเบิดฟึสออกไปแต่ว่าการออกกำลังกายมันคือการขับของร่างกาย
ถูกต้อง
มันก็สกรีนเรียบร้อยแล้ว
อืม
มันก็จะประมาณนั้นก็ได้ก็คือแต่ก็คือหมายถึงว่าคือเหงื่อเนี่ยหน้าที่หลักๆของมันก็คือระบายความร้อนไงนั่นคือมันก็จะแบบว่าออกมาเนี่ย ถ้าสมมติว่าเกลือแร่ของมัน เกลือแร่ในร่างกายเนี่ยออกมากับเหงื่อเยอะเนี่ยมันก็จะมี ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าเกี่ยวกับ <coughs> อาจจะทำให้ระเหยไม่ดีหรือว่าจะมีปัญหาอะไรพวกนี้ได้หรือว่ามีเหนียวเหนียวมากกว่าปกติเป็นต้นอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยดีคือปริมาณน้ำที่ออกมาในเหงื่อเนี่ยมันก็จะมากกว่าน้ำที่ออกมาจากขี้ เวลาท้องเสีย
อ่า
อืมถ้าใครจะไป
เออ แล้วเรา
ใครจะไปกรองน้ำกินก็ให้กรองจากเหงื่อดีกว่าถ้าเกิดเราไปดาวอังคารอะไรอย่างนี้แต่ขี้จะได้น้อยนิดนึง
คือเราชดเชย
อันนั้น
ORS เพื่อให้ไม่เพลียถูกไหมครับ
ถูกต้องก็คือชดเชยปริมาณน้ำในร่างกายคือไม่ใช่ไม่ให้เพลียอย่างเดียวคือไม่ให้ตายด้วย
อืม
อืม
อ๋อคืออันนี้คือหมายถึงว่าท้องเสียแบบถ่ายหนักจนซูบจนเพลียอะไรอย่าง
ใช่ใช่
นี้ใช่ไหม
อืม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 
ใช่แล้ว
คือปกติเป็นคนท้องเสียแต่ไม่ค่อยได้กินน้ำเกลือ
อืม
ขี้เกียจ
อืม
คือถ้าหากว่าเสียแบบปิดๆแบบว่า
อืม
ห้าหกครั้งแล้วก็หยุดเนี้ยก็ชิวๆอ่ะไม่ค่อยอะไรเพราะว่าหลังจากนั้นคือกิน
อ่าอ่า
กินน้ำกินอาหารตามปกติไปมันก็ได้คืนมาแต่ถ้าสมมุติว่าถ่ายไม่หยุดอย่างแบบเป็นอาฮิวาอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
คือถ่ายแบบ
อ๋อ โอเค
ทั้งถ่ายทั้งลาก <laughs> ทั้งถ่ายทั้งอ้วกเนี่ยแบบพวกนี้มันเสียน้ำค่อนข้างเยอะไงเออ
อืม
พวกนั้นมันต้องเติมน้ำเข้าร่างกายแน่นอนอืม
อืมอืมอืม อ่ะคือเดี๋ยวนะอันนี้ เอาเป็นสิ่งที่ผมทำทุกนี้แล้วกันแล้วหมอจะคอมเมนต์ว่าถูกหรือผิดแล้วกัน คือถ้าผมท้องเสียโดยไม่ปวดท้อง ก็ ถ่ายแม่งอ่ะปวดเมื่อไหร่ก็ไปถ่ายถ่ายถ่ายไปเรื่อยจนมันกลับมาเป็นก้อนเอง ก็จบแค่นั้น คือไม่ได้กินยาไม่ได้อะไรถ้ามันไม่ได้หนักหนามากไม่ได้แบบ จนกระทบการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
แต่ถ้า มันถ่ายเยอะแล้วต้องมีธุระที่จะออกไปที่อื่นเช่นไป เจอลูกค้าไปอะไรที่มันไม่สามารถแบบ แป๊บนึงนะครับขอไปขี้ก่อนอะไร ก็จะกินอีโบเดียม
จะดูไม่ดี
ยาหยุดถ่ายไปเพราะว่าอย่างน้อยก็จะได้ดึงเวลาแล้วค่อยกลับมา ถ่ายช่วงกลับมาถึงบ้านได้อย่างสบายใจอะไรอย่างนี้แต่ถ้า ท้องเสียแล้วปวดท้อง รู้สึก คลื่นไส้รู้สึกไม่ค่อยโอเคอ่ะจะไม่กินยาหยุดถ่าย แล้วจะพยายามถ่ายแล้วก็กินถ่านกินคาร์บอนเข้าไป แต่ถ้าหนักจนเริ่มบิดจนเริ่มรู้สึกว่าแบบ เหมือนจะมีไข้อ่ะ ถึงจะเริ่มกินยาฆ่าเชื้อ ถูกไหมหรือมันมีผิดมีอะไรไหมมีคอมเมนต์อะไรไหม
ก็มีถูกและมีผิด
นี่คณะกรรมการให้คะแนนครับขอ
เอาแล้วเอาแล้ว
mentor ครับ
ก็คือจริงๆจริงๆการถ่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรื่องปกติของร่างกายใช่ไหมมันมีของไม่ดีอ่ะจะเก็บไว้ทำไมมันก็ต้องเอาออกมาตามกลไกของมันเนาะแต่จริงๆมันก็มีบ้างแล้วนะที่บางคนที่ถ่ายที่ท้องเสียด้วยสาเหตุอื่นๆอย่างที่ตอนที่เราเคยคุยไปแล้วเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องไส้ติ่งอักเสบอย่างนี้ ก็เป็นไปได้ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องอื่นที่เป็นปัญหาของโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารเองก็ได้หรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยครับแต่ว่าโดยปกตินะในโดย usual คนทั่วๆไปที่อยู่ที่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องท้องมาก่อนแล้วจู่ๆมีปัญหาเรื่องท้องเสียส่วนใหญ่มันก็จะเป็นจากอย่างที่หมีเคนเป็นเนี่ยแหละก็คืออาจจะแบบมีการติดเชื้อโรคบางอย่างอะไรเข้าไปอะไรเงี้ยซึ่งก็ ซึ่งอย่างที่เคยเจอก็โควิดก็เป็นเชื้อโรคบางอย่างนั้นได้
นี่ก็ไอ้นี่ก็จะให้ผมติดโควิดให้ได้เลยเว้ย
กลัวไงกลัวไม่มี intent ไงกลัวไม่ได้ใช้ประกัน
เอาเถอะเอาเถอะเชื้ออะไรก็ได้สรุปก็คือมันควรเอาออก
อ่ะ
มันควรเอาออก
เอาออกก็คือปล่อยถ่ายไปถูกไหมแล้วก็กิน
ใช่ใช่
น้ำเกลือ ORS เพื่อจะชดเชย
ใช่อย่างที่ลุงไรบอกไปถูกต้องครับ
น้ำกับพลังงานที่เสียไป
แบบนั้นเลย
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าไม่ได้ถึงขนาดว่าปวดจนทรมานปวดจนทุรนทุรายก็ถ่ายไป
อืม อืมอืม
ปวดก็ไปถ่ายปวดก็ไปถ่ายปวดก็ไปถ่ายแล้วกิน
ใช่ ใช่
ORS ชดเชยเอาเป็นวิ
ใช่ ใช่
ธีการรักษาที่พื้นฐานที่สุด
ใช่ถูกต้องเลยถูกต้องเลยอืมอืม
ใช่ จะประมาณนั้น
แล้วทีนี้พวก
แล้วก็ถ้านอกเหนือจากเนี้ยก็ไปหาหมอ <laughs> จบ
แล้วอย่างคาร์บอนหรือพวกยาธาตุน้ำขาวอะไรมันควรกินไหมหรือไม่ควรหรือไปหาหมอก่อนหรือ
คือเราไม่เคยกินเองเลยว่ะหนูเคนพูดตามตรง อืม กินแล้วมันดีไหม
เอาเป็นว่าจาก
ส่วนใหญ่ก็คือ
paper เงี้ยคาร์บอนช่วยไหม
เหมือนจะไม่ค่อยช่วยนะช่วยน้อยอ่ะอืม
แต่ออกมาแล้ว
ใน ตรงเนี้ยเราคือคิดว่า
เป็นสีดำดีจัง
มันขึ้นกับชนิดของอาการท้องเสียว่ามันเป็นยังไงคือถ้าสมมุติว่ามันเกิดจาก เชื้อแบคทีเรียแน่นอนคือแบบว่าเชื้อแบคทีเรียกำลังมีชีวิตกำลังแทรกเข้าไปในผนังลำไส้
ครับ ครับ
แล้วก็ต่อสู้กับคนเม็ดเลือดขาวเนี่ยเต็มเต็มเลยอันนี้อย่างหนึ่งคือมันมักจะมีไข้แล้วมันจะปวดท้องมาก
ครับ
อืม
อาหารเป็น
ไม่น่า
ในระหว่าง
พิษอ่ะ
จะอยู่บ้านได้
ที่
อืม
ในระหว่างนั้นเนี่ยคือถ้าสมมุติว่ามันเกิดแบบแทรกเข้าไปในผนังลำไส้มันก็จะมีอาการที่ถ่ายเป็นมูกหรือว่ามีมูกปนเลือดออกมาด้วย ซึ่งก็คือโรคบิดแบบไม่มีตัวที่ติดเชื้อแบคทีเรีย
ตัวนี้คือตัวอะไรครับ
ประมาณนั้น คือเวลาที่เราใช้คำว่าบิดมีตัวกับไม่มีตัวเนี้ยมีตัวหมายถึงว่าเราติดเชื้อโปรโตซัว
อื
อ๋อ
ม
มันจะมี
แล้วบิตคอยอะครับ
บิด
เดี๋ยวสิ
กลับมาค่ะ
หาสาระก่อนมา
มีตัวคือมีตัวเดี๋ยวนะเอาสาระมีตัวคือมีตัวเชื้อโรคถูกไหม
บิดบิด
มีตัวโปรโตซัว
โปรโตซัวชนิดโปรโตซัวด้วย
อ่า
คำว่าตัวนี่คือ
คือ
แต่ถ้าไม่
เป็นคำเป็นการกล่อนเสียงมาจากคำว่าโปรโตซัวใช่ไหม
มีโปรโตซัวไง มีโปรโตซัว
อ๋อ
อ๋ออ่ะแล้วถ้าไม่มีตัว
พูดเร็วๆเป็นตัว
ไม่มีตัวคือมีอะไร
ไม่คือไอ้เมื่อก่อนน่ะกล้องจุลทรรศน์เราก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นไงแบบมีตัวคือเราสามารถส่องเห็นตัวโปรโตซัวนี้ได้
อ่าโอเค
มันกำลังแบบว่ามันเป็นเซลล์ที่แบบว่ากำลังดึบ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 อยู่ประมาณนี้
อ๋อ
อ่าเห็นเป็นตัวตัวพูดง่ายๆอืม
เห็นเป็นตัวตัวแต่ว่าแบบว่าไอตัวแบคทีเรียเงี้ยคือแบบมันคือในขี้อ่ะคือปกติไม่ได้เป็นท้องเสียหรือไม่ได้อะไรในขี้มันก็เต็มไปด้วยแบคทีเรียอยู่แล้วถูกป่ะ
เออจริง
อ่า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 ถูก
เออแต่นี้คือมันก็จะมีแบคทีเรียตัวที่มันเป็นพิษเช่นอีโคไลอะไรเงี้ย
อืม
ที่
อืม
ที่ชนิด invasive ก็คือแบบว่าตัวที่มันทำให้เกิด เยื่อบุลำไส้อักเสบอะไรพวกนี้ก็จะมีมูกมีเลือดอะไรเงี้ยปนออกมาซึ่งตรงนั้นมันก็คือแบบเซลล์ผนังลำไส้ที่มันหลุดออกมาด้วยอันนี้ ไอ้พวกเนี้ยคือยังไงก็ตามคุณต้องการ ยาปฏิชีวนะแน่นอนเพราะว่าไม่ได้เนี่ยอาจจะมีโอกาสกลายเป็น ติดเชื้อในกระแสเลือดหรือว่าอะไรเงี้ยตามมาเยอะแน่นอน
คือเคยคุยกับหมอว่าถ้ามีมูกเลือดอ่ะรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเลย
พวกนี้ไม่ควรปล่อยผ่าน
เพราะ
ใช่
อืม
ว่าค่อนข้างอันตรายแล้ว
ใช่ อืม
อืม
<coughs>
ก็มันอาจจะเป็นเรื่อง
แต่ทีนี้คือ
เพราะท้องเสียขนาดไหน
อื่นด้วยก็ได้นะ อืม
คือท้องเสียขนาดไหนมันไม่ควรมีมูกเลือดไงถ้าเป็นท้องเสียทั่วไป
อืม
ถ้าเริ่มมีมูกเลือดเนี่ยน่าจะเอาเรื่องละ
อืม อืม อืมอืม แล้วก็ท้อง
แน่นอนแล้วมีโอกาสเป็นมะเร็ง
<coughs> แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือแบบว่าโอ้มันถ่ายเป็นน้ำอย่างเดียวเลยอย่างอื่นแบบไม่ค่อยมีก็มันอาจจะเกิดจากแบคทีเรีย ก็พอได้เหมือนกันอาจจะเป็นมันจะเป็นพวกเชื้ออะฮิวา หรืออะฮิวาเทียมก็ตามประมาณนี้ โดยมากบางทีก็รับเชื้อมาจากพวกอาหารทะเลเนี่ยแหละเชื้อมันอยู่ในอาหารทะเลชื่อวิบริโอ <coughs> พวกเนี้ยก็บางทีอาจจะจำเป็นต้องใช้ต้องได้ยาปฏิชีวนะไม่งั้นแบบไม่หายเหมือนกันแล้วก็อาจจะกลายเป็นแบบว่ามีไข้หรือติดเชื้อในกระแสเลือดตามมา แต่ว่าในคนที่ภูมิคุ้มกันดีๆบางทีมันก็หายเองพอได้อืม
อืมอืมอืมคือก็คือ อย่างนี้ถ้าฟังโดยสรุปก็คือถ้าอาการยังไม่หนักยังพอใช้ชีวิตได้แค่ปวดขี้บ่อยๆก็ไปขี้ให้บ่อยขี้ให้เยอะที่สุดเพื่อเป็นการเอาเชื้อออกไปให้ได้มากที่สุด
อืม อืม อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
แต่ถ้าเริ่มมี
อ่า
อาการเหมือนติดเชื้อมีไข้หนาวสั่นปวดท้องเสียดมากก็ไปหาหมอ
อันนี้รีบไปหาหมอให้ไวเลย
อืม
เป็นโควิด
เออ <laughs> <laughs> แล้วก็
แต่ของผมถ้าปวดท้องนิดๆอ่ะผมจะกินถ่านก็ไม่รู้ว่าช่วยจริงหรือเปล่าตาม
อืม
paper แต่แค่รู้สึกมันช่วยอยู่
อืม
เวลากินถ่านมันไม่มันยังไงเดียมันเหมือนดูดพิษออกมั้ง
ส่วน
มันก็จะแบบไม่ทรมานเท่าไหร่
เป็นไปได้ก็อาจจะทำให้ดูดแบคทีเรีย
แล้ว เออ
อืม
อืม
จริงๆมันก็มีไอเดียหลายอย่างนะไม่ใช่เฉพาะแบคไออันนี้นะหมีเคนเท่าที่ทราบเช่นบางคนเขาก็
อืมอืม
เชื่อในเรื่องของสมดุลของแบคทีเรียเงี้ยคล้ายๆว่าความท้องเสียมันเกิดจากแบคทีเรียที่ไม่ดีอะไรเงี้ยใช่ไหมบางคนเขาก็ให้กินพวกโปรไบโอติกบ้างละกินพวก
อืม โยเกิร์ตใช่ไหมสายที่บอกให้กินโยเกิร์ต
โยเกิร์ตอะไรเงี้ยบ้างอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีไอเดียหลายๆไอเดียคือมันอาจจะช่วยนะแต่มันอาจจะเป็นเฉพาะบางชนิดหรืออะไรเงี้ยแต่ปัญหาคือเราก็อาจจะไม่รู้ว่าชนิดที่เราเป็นอยู่มันเป็นยังไงอะไรประมาณนั้น
อืม
อ๋อเขากินใช่ป่ะเขาไม่ได้เอาโยเกิร์ตสวนตูดใช่ป่ะ
ก็คงไม่
กิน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 
สวนยังไงวะไปหาอะไรมาสวน
อ๋อ เติมโปรไบ
โอ๊ย
คิดได้ไงเนี่ย
โอติกเติ
จะ
นึกสภาพเอาโยเกิ
ยังนึกไม่
มแลคโต
ร์ตสวนตูดแล้วแบบ
ออกเลยจะทำยังไง
โอ้โห ครีมอยู่ที่ตูด
สภาพตอนที่มันออกมา
เติมแลคโตบาซิลลัสโดยตรงนี้ไง
ครีมอยู่ที่ตูดเออ
แล้วยิ่งมีวุ้นมะพร้าวด้วยนะ
คือโยเกิร์ตพวกที่แบบว่า commercial ปกติที่ขายในไทยจริงๆไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าน้ำตาลสูง
อ่า
อืม
ควรจะเป็นโยเกิร์ตธรรมชาติ
ขี้เหนียว
ถ้ากินนะไม
เดี๋ยวมด เดี๋ยว่มดเข้าสู่
ใช่สวนนะ <laughs> กินกิน
อ๋อ เดี๋ยวนะอ่ะแต่ทีนี้ยาฆ่าเชื้อยาฆ่าเชื้อก็ไม่ควร
แล้วก็
take เอง
จริงๆยาฆ่าเชื้อก็ไม่ควร take เอง เพราะ
แต่เป็น
ว่าส่วนใหญ่คือไออาการถ่ายเหลวแบบที่เป็น พรวดๆเป็นน้ำออกมาโดยที่ไม่ได้เป็นไม่ได้มีอาการปวดท้องเยอะหรือไม่ได้มีอาการ เป็นไข้หรืออะไรเงี้ยพวกนี้ส่วนมากก็มักจะเกิดจากอาจจะเกิดจากไวรัสก็ได้เคยได้ยินโรตาไวรัสใช่ไหมครับ
อืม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 
ถามลุงแอนดีกว่า <laughs> คนมีลูก
อ่าเด็กๆเป็นบ่อยโรตาไวรัส
โรตาไวรัส อืม
อืม
มีโอกาสเจอได้บ่อย
เขาก็ให้ไปรับวัคซีนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ผู้ใหญ่ ใช่ใช่ใช่ก็ประมาณนั้น
ครับ
ผู้ใหญ่ก็เจอได้บ้างแต่พวกนี้คือส่วนใหญ่ก็
อืม
พวกนี้ไม่ได้ดีพวกยาฆ่าเชื้อหรือว่าอะไรแต่ว่าต้องการการ replace น้ำเข้าไป replace น้ำและเกลือแร่เข้าไปให้ทันเพราะว่าโรตาไวรัสเนี่ยทำให้เสียน้ำเร็วมาก
อืม อืมอาบน้ำเกลือใช่ไหม
ใช่ก็อาจน้ำเกลือคือถ้าสมมติว่ากินได้อะไรได้เงี้ยดีก็อาจจะยังไม่อะไรมากแต่สมมติว่าแบบ
อืม
ถ่าย ถ่ายค่อนข้างเยอะแล้วก็กินกินก็ไม่ค่อยกินอะไรพวกนี้บางทีอาจจะต้องไปโรงพยาบาลเพื่อให้ intravenous ให้น้ำเกลือทางเส้นประมาณนั้น <coughs> อีก
อืม
แต่ถ้าในผู้ใหญ่เนี่ย
ส่วนหนึ่งก็เกิดจาก
อืม
ฮะ
จะบอกว่าถ้าในผู้ใหญ่เนี่ยถ้ารู้สึกว่าท้องเสียแล้ว รู้สึกว่าอ่ะกังวลจริงๆมันมีระดับปฐมภูมิก็คือไปร้านขายยาได้นะครับเภสัชกรสามารถวินิจฉัย
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
ได้ในเบื้องต้น
อืมอืมใช่ใช่
อืม
อืม
จริง
อืมอืมอืม
อืม
อ๋อ เออ ก็ได้ยาฆ่าเชื้อแหละที่เคยไป คือหมายถึงว่าถ้าเราบอกอาการว่า
อืม
ปวดท้องมากบิดแล้วก็แบบรู้สึกหนาวหนาวร้อนๆเหมือนจะเป็นไข้อ่ะส่วนใหญ่ก็จะได้มาแล้วก็กินแล้วก็หาย
ก็พวกนี้คือก็มักจะเป็นอาการเริ่มแหละของแบคทีเรียแหละแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ถึงขนาดออกมาเป็นมูกเลือดอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ว่าน่าจะเป็น
อ่าอ่าใช่
หรือแบบเฮ้ยบอกไปกินอาหารทะเลมาเนี่ยส่วน ประมาณสัก 80-90% มันน่าจะเป็นแบคทีเรีย <laughs> บางทีเขาก็
อืม
<laughs>
สาดมาเลย เออ
ก็จะมีที่เจอก็จะเป็นอาหารทะเลอาหารค้างคืนหรือ อาหารไม่สุก สามอย่างยอดฮิตที่เจอ
อืม
อืม
เออ
อืม
ส่วนพวกอาหารค้างพวก
ส่วนใหญ่ที่
จะบอกว่าพวกอาหารค้างคืนเนี่ยเชื้อส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเชื้อที่เราเรียกว่า Staph aureus Staphylococcus aureus คือพวกเนี้ย
อืม
เวลาที่เราเอาไปอุ่นซ้ำเนี่ยเชื้อตายนะเชื้อตายเรียบร้อยเลยขยายตัวไม่ได้ละแต่พวกเนี้ยมันเป็นเชื้อที่สร้างสารพิษ
อืมอืม อืม อ๋อ
แล้วก็สารพิษพวกเนี้ยมันเป็น heat stable คือว่าความร้อนทำลายไม่ได้
คือเราไม่ได้ขี้แตกจากตัวไว้ไอตัวแบคทีเรียแต่เราขี้แตกจาก toxin ที่มันทิ้งไว้
จาก toxin ของแบคทีเรียที่มันทิ้งเอาไว้
ใช่
ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็ คือถ้าสมมุติว่ามันไม่มีไข้ไม่มีอะไรเงี้ยเรายังพอกินได้แต่พวกนี้มันมักจะอ้วกแตกด้วย ถ้ายังพอกินได้ ถ่ายไม่ได้เยอะมาก กินน้ำเกลือได้กินยาตามอาการได้ก็โอเคเพราะว่าพวกนี้บางทีก็ไม่ได้ต้องการพวกยาฆ่าเชื้ออะไร แต่กินถ่านอาจจะช่วย
อืมอืมอ๋ออย่างเคสนี้กินถ่านน่าจะช่วยอ่า
อืมแต่ถ้าเป็นคนไม่กินถ่าน
อืม
อ๋อเพราะ
ก็จะไม่ช่วย
นั่นคนไม่เอาถ่าน
เอาละโอเค
นั่นแหละจะปัวมุกมาละเออ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ๋อแต่ก็คือถ่านมันจะมีความสามารถโดยตรงกับ toxin ในพวกนี้ใช่ไหมดูดพิษอะไรพวกนี้โดยตรง
ใช่ใช่ก็
อืม
โดยความสามารถที่เขาเคลมเอาไว้นะมันก็น่าจะดูดพวกนี้เพราะ
อ่าอ่าอ่า
เวลาที่กินสารพิษ
โอเค
โดยมากไม่เกินแบบครึ่งชั่วโมงเนี้ยเราก็มักจะ นอกจากล้างท้องเอาสารพิษออกมาเราก็จะเติมถ่านลงไปให้มันดูด
อ่า
แต่ว่าปริมาณที่
ทีนี้
แนะนำสำหรับสารพิษคือหนึ่งกรัมต่อกิโล
งั้น ครับ
อืม
ต่อกิโลน้ำหนักตัวเช่นคุณ
อืม
<coughs> เช่นคุณหนัก50 กิโลเงี้ยก็ครับถ่าน50 กรัมครับ
อืม
จริงๆก็
นะ 50 กรัมเดี๋ยวนะแคปซูลหนึ่งมัน200 มิลลิกรัมเองไม่ใช่เหรอ
<laughs>
<laughs>
คือถ้าจะลงมาไปช่วยดูดสารพิษเร็วๆเนี่ย1
ไม่ได้กินแค่นั้นอืม
กรัมต่อกิโล <laughs> 1 กรัมต่อกิโลน้ำหนักตัว
คือถ่านที่มันดูดสารพิษได้เนี่ยเพราะ
ก็ถึงได้บอกไงว่าอ่ะการกินคาร์บอน
เออคือจริงๆถ่านเนี่ยหลักการของถ่านมันก็คือมันมีรูพรุนแล้วมันก็คล้ายๆกับมันก็ทำให้ไอ้พวกสารพิษมันไปอยู่ในรูพรุนนั้นไงเพราะฉะนั้นถ้ากินน้อยไปมันก็ ไม่น่าจะช่วยเท่าไหร่
แต่ความเจ๋งของมันคือร่างกายมันไม่ดูดซึมถูกปะมันก็ไปกวาดสารพิษแล้วก็ถ่ายพรวดออกมาใช่ไหม
ใช่
มัน
ต้องก็ขี้
ใช่
นอกจากสารพิษก็สารอาหารด้วย
ดำก็ขี้ดำเป็นถ่าน
อ่า
ใช่ก็เหมือนที่เขาฮิตกันน่ะขนมปังชาโค
พ่อช่วย
หรืออะไรพวกเนี้ย
อ่า ก็แต่ว่า
ไม่ขนมปังชาโคมันไม่ช่วยอะไรวะ
ถ่านถ่าน
มันดูดเนยนมไปหมดแล้ว
แต่ถ่าน อย่ากินพร้อมยานะครับ อันนี้เขาจะเป็น label ตัวโตๆไว้เลยว่าอย่ากินพร้อมยาคือบางคน
เพราะว่ากิน
จัด
เข้าไปถ่านมันก็ดูดยาไปด้วย
มันก็ดูดไปไง <laughs> ก็ดูดยาไปด้วย
ใช่ ใช่ไม่ก็คือบางคนน่ะอย่างที่บอกก็คืออยากจัดชุดใหญ่ไงกินยาฆ่าเชื้อด้วยกินถ่านด้วยเอาแม่งให้หมดเลยสรุปไม่ได้ผลเพราะถ่านไปดักยาฆ่าเชื้อหมด อะไรอย่างเงี้ย มันต้องดูดีๆว่าจะเลือกกินถ่านหรือกินฆ่าเชื้อ
แล้ว ก็สารที่กินเข้าไปแบบปริมาณนิดนึงก็คือมันก็ดูดยาเต็มไปหมดแล้วก็เลยไม่ได้ดูดสารพิษเราไปด้วยนะ
ใช่คืออะไรเนี่ยคือแบบจะกินไปทำไม
ก็คือไม่ได้ผลเลย บาดกว่าเดิม เออเออใช่ใช่มันมีบางคนที่ไม่หายจริงๆเพราะว่าฉันกินทั้งยาฆ่าเชื้อกับถ่านแล้วอะไรเงี้ยกินพร้อมกันนะคือไร้ประโยชน์
ตีกันเองนี่เองอืม
เออ แล้วก็งั้นแสดงว่ายาพวกยาหยุดถ่ายเนี่ยถ้าไม่ได้จำเป็นต้องไปออกอีเวนต์อะไรจริงๆก็ไม่จำเป็นอย่ากินถูกไหมถ่ายให้เยอะเป็นเรื่องที่ดีกว่า
ใช่จริงๆการใช้ยาจุดถ่ายนี่ต้องคิดดีๆมากๆเลย
คือ คือถ้า สมมุติว่า ไม่ได้ถ่ายเยอะจนกระทั่งกูไม่ได้นอนไม่ได้อะไรอย่างนี้เลยเงี้ยก็ ในฐานะอ่ะหนึ่งคือต้องแน่ใจก่อนว่าไม่ได้ติดเชื้อแบคทีเรียซึ่งตรงนั้นต้องการยาฆ่าเชื้อ
อืม
ต้อง แน่ใจก่อนว่า <coughs> มันถ่ายเยอะจนกระทั่งแบบโอ้ไม่ไหวแล้วกูจะ ไม่ได้นอนละคืนเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยก็อาจจะพิจารณายาหยุดถ่ายได้
ก็คือกลายเป็นว่าอย่างน้อยให้ร่างกายได้พักผ่อนดีกว่าใช่ไหม
เพราะมันก็ เป็น
ได้นอน
indication หนึ่ง คือถ่ายมากจนกระทั่งไม่ต้องทำอะไรแล้วหรืออะไรเงี้ยมันก็คงให้ไป
ผมกินตอนที่จะแบบไป meeting กับลูกค้า เพราะมันไม่ได้จริงว่ะ <laughs> ถ้าแบบไปเจอลูกค้าประชุมบ่าย 2ถึง5 โมงเย็นแล้วก็จะ
แต่เอาตรงแต่เอาตรงๆแต่เอาตรงๆคือถ้าสมมุติว่านะถ่ายไปแล้วมากกว่า5-6 ครั้งแล้วก็แบบว่าปริมาณค่อนข้างเยอะด้วยนะเออไปหาหมอเถอะ
เออแต่นี้น่าจะเกินแล้วอ่ะ เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานอ่านเทคจ็อกก็ขี้แตก เมื่อวานน่าจะเกิน
ต่อวันต่อวัน
ก็วันพุธแล้วนะ
แล้วแต่ยังไม่เพลียไม่อะไร
ต่อวัน ต่อวันเปล่า
อ๋อต่อวันต่อวัน
อืม
เออมาวันนี้น่าจะรอบที่ห้าวันนี้น่ารอบที่ห้า
อ่า
แต่ตะกี
อืม
แล้ว
้ ที่ออกมาเหม็นเน่ามากเลยสุดยอด
โอ้ย
ตรวจ ATK เร็ว
อ๋อ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมุติว่า <coughs> ถ่ายมาเนี่ยแล้วแบบเกิดกลิ่นที่มันผิดสังเกตมากๆเช่นแบบว่าจาก ปกติกลิ่นของเราเป็นอย่างเงี้ยแต่คราวนี้แบบกลิ่นมันเหมือนแบบว่า มันรู้สึกเหมือนแบบคล้ายๆคาวๆดูเน่าๆเงี้ยมันก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะติดเชื้อแบคทีเรีย ไปหาหมอครับ
อืม
อ่า
เออก็อาจจะให้ยาฆ่าเชื้อมาอาจจะได้ยาฆ่าเชื้ออาจจะเป็นที่ต้องได้ยาฆ่าเชื้อ
อ่าอ่าอ่าเออพอ อืมอืมอืมจริงๆคิดว่าจากที่สังเกตตัวเองก็คือน่าจะติดเชื้อหน่อยๆเพราะว่าตอนบ่ายมีจังหวะวูบวาบแล้วก็นิ้วมือเย็นอะไรอย่างนี้เหมือนกันแต่ตอนนี้ดีขึ้นละ น่าจะเป็นมนุษย์กระเพาะควายอ่ะชอบแดกอะไรอย่างนี้แล้วก็
ไปกินอะไรมา
พัฒนา
<laughs>
ไม่รู้ประเด็นคือเวลาหมอชอบถามว่าไปกินอะไรมาจะนึกไม่ออกเพราะว่า กินหลากหลายมากจนไม่รู้ว่าตัวเองกินอะไรแล้วเป็นสาเหตุ
นึกไม่ถูกว่าอันไหน <laughs> อันไหนเยอะไปหมด
เออ
คืองี้ flow ตั้งแต่มาทำงานที่บ้าน flow อาหารก็คือตื่นลงมาตอนเช้าก็จะเป็นของเหลือจากเมื่อวานอะไรก็ตามที่ไม่มีใครกินื
อ ม
ให้เรากินเป็นมื้อเช้า
ของเหลือนี่แหละแน่เลย
โอเค
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเขาก็เข้าตู้เย็นนะส่วนใหญ่จะเป็นพวกบางทีเป็นขนมปังอะไรอย่างเงี้ยบางทีเข้าใจอ่ะพอมันข้ามคืนแล้วถ้าไม่รีบเข้าตู้เย็นตั้งแต่เอากลับมา
อืม
แล้วก็ของ ที่ ซื้อมาจากซูเปอร์ตอนใกล้ปิดเนาะ แล้วก็มาแช่ตู้เย็นต่อที่บ้านแล้วก็มาเวฟกินตอนเช้า ก็สร
อื
ุ
ม
ปนี่คือตัวเองทำเรื่องเสี่ยงให้ขี้แตกเองนี่วะ
<laughs>
แต่เป็นนั่นเป็นคนเติบโตอย่างนี้แล้วก็กลางวันบางทีก็จะกินข้าวต้มบางทีซื้อกับข้าวข้างนอกเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องยอมรับว่าช่วงอย่างเงี้ยอากาศร้อนแล้วฝนตกอ่ะบางทีกับข้าวข้างนอกก็คือกินแล้วขี้แตก
อืม อืมอืมอืม จริงจริงจริงมันก็อาจจะเขาก็อาจจะทิ้งไว้นานกว่าที่เราคิดอะไรประมาณอย่างนี้เนาะอืม
ใช่ใช่บางทีร้านอย่างว่านะร้านกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำใช่ไหม
อ่ะ ร้าน อย่างว่านี่คือร้านอะไรนะ
ไม่ใช่ร้าน
<laughs>
คือถ้ามัน เป็นร้านตามสั่งอ่ะส่วนใหญ่มันจะทำสดใช่ไหมก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแต่บางทีกับข้าวอ่ะ เขาบางทีมันไม่ใช่ร้านที่ใส่เป็นถุงแล้ววางไว้เนี่ยหรอกปะเป็นถาดอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็อย่างว่ามันก็ต้องมีอะไรมา แมงวันใช่ไหมหรืออากาศอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยก็คงมีโอกาส
อืม
ทิ้งไว้นานแหละเราว่าบางทีมันก็ทิ้งไว้นานอืม
ก็สรุป ก็สรุปว่าแบบว่าให้เลือกร้านสดสดไม่ใส่ถุง
ทำไม
ทำสดทำสดใหม่ร้อนอุ่น
อันนี้มาจากโรงแรมล่ะ <laughs>
มุกอะไรวะ ก็เอาเป็นว่าสรุปเลยแล้วกันจะได้จบตอนก็คือ ระวังอาหารการกินเนาะพยายามรู้ว่าต้นเหตุอะไรทำให้ตัวเองท้องเสียก็จะได้หลีกเลี่ยงสิ่งนั้นบางคนอาจจะ แพ้ของบางอย่างด้วยซ้ำ
เป็นไปได้
คือหมายถึงว่า
อืม
กินแล้ว ลมขึ้นง่ายท้องเสียง่ายอะไรเงี้ยบางคนอาจจะแพ้ อาหารบางอย่างด้วยซ้ำอาจจะไม่ได้เกิดจากแบคทีเรีย
อืม
ทีนี้ถ้าท้องเสียทำไงถ่ายให้ได้มากที่สุดรู้สึกปวดก็ไปถ่ายเพื่อจะได้เป็นการขับเชื้อโรคออกมาถูกไหม
อืมกินน้ำทดแทนเอ้ยกินน้ำชดเชยอืม
แล้วก็ กินน้ำเกลือ
กินน้ำเกลือแร่กินน้ำเกลือแร่ ORS อืม
ไว้ ชดเชยน้ำเกลือแร่ชดเชยปริมาณน้ำและเกลือให้เราเสียไปก็ทำให้ สมดุลมันดีขึ้น ส่วนเรื่องทานหรือยาฆ่าเชื้อก็ถ้ามีอาการอะไรก็ปรึกษาเภสัชกรหรือว่าอะไรก็ได้ในเบื้องต้นแต่ถ้าไม่ไหวมีอาการค่อนข้างปวดนอนไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ได้ก็ไปหาหมอซะ
อืม จบ
ก็รู้นี่ก็ดูรู้ตัวนี่
อืม
อืม
ก็สรุปก็คือที่ตัวเองเชื่อก็คือขี้ให้ได้มากที่สุดก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องเย่
อืม
ไม่เพราะว่ามันจะมีบางคนเขาชอบกินยาหยุดถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะได้แบบ
อืม
ทำงานได้เออ
อะไรนะ
อืม
หรือมีความเชื่อว่าถ่ายเยอะๆมันไม่ดีมันเพลียก็หยุดถ่ายสิจะได้ดีแต่สุดท้ายมันยิ่งกลายเป็นหมักอยู่ข้างในแล้วก็แย่กว่าเดิมใช่ไหม
ใช่
อืม
ใช่
แต่ถ้าไปถ่ายติดหน้าคนอื่นเขาไม่ควรถ่ายนะครับ
ประมาณนั้นครับ
ไม่ควรโพสต์ลงโซเชียลครับ
ไม่ใช่คนละอย่าง
เออ
อ๋อเสริมนิดนึงคือมันจะมีอ๋อเสริมนิดนึงคือมันจะมี
เราจบแค่นี้แหละ
อาการท้องร่วงสมมุติเวลาที่ฝรั่งมาเที่ยวใช่ไหม เราเรียกว่า traveler diarrhea พวกนี้คือเกิดจากอาหารพื้นถิ่นเนี่ยแหละไม่คุ้นเคยมีติดเชื้อ
อืม
<coughs> ใน guideline เขาก็ recommend เรื่องว่าโอเคอาจจะให้กินยาฆ่าเชื้อไปเลยร่วมกับยาหยุดถ่ายแล้วก็ hydrate ก็คือ ORS ด้วย
คือไปประเทศโลกที่สามก็คือจับยาฆ่าเชื้อดักไว้เลยเพราะยังไงกินแล้วคุณขี้แตกแน่นอนอย่างนี้ใช่ไหม
หรือยกตัวอย่างเช่นแบบว่าเรา
จริงๆอันนี้มันเลซิสมากเลยนะมีความรู้สึกอะไรวะ
หรือว่าจริงๆคือแบบว่าอย่างเราเนี่ยเราคุ้นเคยกับเชื้อพื้นถิ่นของเราใช่ไหมแต่ว่าเราแบบไปต่างประเทศเช่นประเทศอินอะไรสักอย่างเนี้ย
<laughs> อินดี้อินดี้
อินดี้ประเทศอินดี้
มีหลายอินมีหลายอิน
ก็ครับ อินดี้ ก็ บางทีพวกนี้มีความเสี่ยงในเชื้อที่แบบว่าความรุนแรงมันอาจจะเยอะกว่าประเทศเราก็บางทีก็ ซัดยาฆ่าเชื้อกับยาหยุดถ่ายไปด้วยเลยก็ดี แล้วก็กินพยายามดื่มน้ำพยายามอะไรเงี้ยแต่พวกนี้บางทีประเด็นสำคัญบางทีอาจจะเป็นพวกยาฆ่าเชื้อ
ครับ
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 แนบ
บาย
ก็ตามนั้นครับ
ห้ามใช้ยาหยุดถ่ายอย่างเดียว
บ๊ายบาย
ครับ
อย่าใช้ยาหยุดถ่าย บ๊ายบาย